นเป็นกขั้นสุกเอ็มๆแล้ววานหวานกันในนะแต่พอดีกินนลยนะแบบต้องบรได้สธิ์เลยบนนู้นมันชีสุหรือว่าอืบพอดีกิน <c oughs> ตัวนี้มันอาจจะเขียวอยู่ สบายทุกคนสบายดีพีพซีทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าซ่องไอเองร้าน้อยสาวล้าสบายดีตอนแรงแรงพพซีมาอัปเดตน้ําบ้านละาน้อยว่าเป็นเท่าไร <c oughs> มีพีพซีมันคอมเมนต์เข้ามาเป็นห่วงอะไรก็คือน้าฮะเพราะได้ขึ้นมาฮอดเทิงดอกเพราะว่าสองมื้อหลังขนาดฝนตกพีพซีใครแนขั้นฝนตกเรียยเมื้อมีโอกาสข,ขึ้นมาฮอดพี่ได้เือสิได้พากันง่ายเครื่องง่ายของเทแลไรเพราะว่าอีกน้อยเดี่ยวฮะก็ขึ้นมานฮะ ภายต้ว่าฝนเศร้าตกได้สองมือน้ามันก็ลงจนหดกูนห่วยแล้วยิบซีแต่ก็ยังแบบอันนั้นบได้ดอกไว้ใจโบได้ดอกจังในฝนตกมาเพิ่นกระชึ้นมาอีกอยู่ยังอีกสองเทื่อนนี่แหละเพราะว่าทุกๆปีฮะนะมันจะขึ้นอยู่สามเถื่อมันบกแลก็ขึ้นมาอีกโบก้วขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยซ้ำๆอยู่สามเถื่อภายในปีหนึ่งตอนนี้ละน้อยสิเดี๋ยวจะไปถ่ายยิบซีเบิงน้ามาลงหอดเสร็จแะ ลงหลายเติบแล้พีพบซีแต่ว่ายังอยู่ในป่าวิคือเก่าห่นแหละบางบอนก็คือลงโกนห่วยแล้วบอนหน้าบ้านหันก็คือลงหวล่วยละยังแต่บอนนี่แหละยังข้างอยู่ป่าวิคหน้อยหนึ่งมันฝนมาตกมาเติบอีหันป็นกัน่าจ,จะลงเบิดแหละตัวนี้กะะ็ะไรเมื่อนั้นแถวนี้ยังเต็มอยู่เนาะลงแล้วไข่แน่ นฝนตกมาตึงะนะละน้อยนี่ยุ่งแท้ขนเคร่องหนี่นี่น้ำก็คือลงแล้วทีบสี่ฝักตกมาข้างอยู่ในลายเติบเก็บไปให้อ่างหอยอ่างป่าอย่งไงเงลงแล้วแต่ว่าน้ำยังข้างอยู่แถวนี้เี่บวนข้างข้างบวนมันเป็นไฮนาดอกแต่ว่าส่วนหลานะ่จะลงกลุ่นหวยไปแล้ว ันข้างนี่ไหมมันเป็นไหนะเป็นลลอกเป็นล็อกจะเสร็จแ,แต่ก็ยังมีป่าข้างนี่นะแม่นมองพอพันกะกู้แล้วแถวนี้เด็กหลักมองแส่มองมาเนะี่ยอยู่ลุมกู้แล้วพี่สิคือว่าไผ่น่คนอยู่แถวลุมค่ะนะคนขึ้นขนาดขึ้นมาซ้ำนะค่ะน,นะนะก็ยังว่าน้ำไหลของเฮอน่นะ เป็นต่อีตูนเพื่อนและขั้นสิฝนตกมาตื่มเนาะบรรยากาศตอนแรงหลังจากน้ำลงแล้วน้อยคงองเห็ดปวกีบบอลนี่นะเพี่จีปีกานนี้ไผ่จืดได้แน่วะแล้วน้อยเก็บเห็ดปวกอยู่นี่เขาหลักข้องคองน่าจะเป็นประมาณส่วงนี่แหละส่วงเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดนีบ่อแต่บ่จืด ถวนี้นะมารุ่นน้ำกันละปีนี้น้องสิเกิดบอกเห็ดพวกแถวนี้น่าจะเกิดอยูุติ้องคนเคยเกิดดิเขาจะเห็ดอันต่ำมักต้องกิ่นก่อนเพราะว่าได้กิ่นโดนแล้วตั้งแต่ปักต้องเป็นมานะเม่าได้ต่ำกินแับนี้ทีซี้โลนทิ่มจิเบิดละต่ำกระท้อนนี่แล้วน้องสิต่ำกระท้อนใส่กระปู๋ กระปุกสองสันตูนี่แหละใส่มงเหลือปิ้งก่อนอื่นเขาเสี่ยวบ,บักต้องกันก็ว่าเป็นไยหลายเบิรงพากันลุ่นทิ่นี่ลุ่นพี่เซีแบบว่าบักต้องอยู่ลาวให้มันหลายพี่เพีซีโค้ขายกับโบได้ละน,น้อยโค้ลงอยู่แม่ว่าที่งอนไหนนะเกือบมีทุกงอนผู้แหละบักต้องนะ ้องน้อยๆพี่กายนี่ยังเอาไปส่งตามห้างปีนี้ว่านนี่ร้องไปถามราคาเพื่อนาามาเห้เหยซ้ำนี่น่าจะเป็นบิดไปแล้วเลยต่อยไปได้ละหาวิธีเอาบอกต้องกันซิๆเอาไปตา มาเริ่มงถูแล้วกับอก้เวฟซีนญ่งอันมกต้มธรรมซาดนะซามิไงซาม้ถือว่าไงสำหรับเขาเลยซีนี่ตัวนี้ตลงมาก,ก็คือแตกเม่อใหญ่แหงตัวแด,ด้แตกก็้ซืมาซีมะนะันซีมในเป็นก้อนสุกเอ็มเอมแล้วว่าหวานกว่านายน,นะเต่พอดีกินนะบักต้อง,งบ่ไไ้้สิ์มากบนนู้นมันขีส้มือหวานเล มันดี้กินตัวนี้มันอาจจะเขียวอยู่บริสุทธมลายวาซพืนเออลองสิตัวนี้ตัวนี้หนวยใหญ่มันอาจจะหวานนี่เบึงในยูฟซีเป็นแต่แบบอมบอ แต่ว่าบุก้ากลืนด้วยกัดเลยอืมตัวนี้หวานแซ่บว่าจะรับจ่า หลับตาเลยเอามาบังกระไลเพราะว่าปานสิต่ำิดก่อนี๋ยวเราก็จะมาทุบก,ก่อนนี่ตั้เบื้อต้นให้มันแซ่บ์เราต้องทุบก,ก่อนนะจ๊ะให้มันนุ่มก่อนเราไปปอกอื้มแตกละทุบกแต่เดียวนะึงไม่สุกเป็นว่าเอ็มแล้วนะแตกทุบแต่เดียวนะึง จะได้โบนี่ผักแยรงพิชีเขาจะตามใส่ตัวปูปู่อัน,นอยางมงได้มาแต่วันหนึ่งก่อนกำลังหนึ่งหนึ่งกระปุกโอกา้าก,ก,กินปิดบคือกัดต,ต้าเต้บักตองเป็นหมามาจะชิลลนทิมบดต๊อ้จะชิลิ์จะชิลลนทิมบดต้นแ,แ,แล้วนะน้อยพอนี้กินตามบักตองปะนี้คึกยากเลยว่าจะปาดก่อน ตวนังค้าอย่างโมง่นั่งลงแล้วบุมนี้อยากคิดบุได้หย่างบนได้หยามมงยูซี่แล้วก็บุนี้มีเรื่องให้คิดนั่งขึ้นมาแล้วมีเรื่องให้คิดโอ้จะได้ขนเครื่องนันหนีเหรอจามประมาณซีนไหวกับพอแล้วพิ่คนเดียว เป็่ยนแบบเขาเจ้าต่ำใจ้อปู่ดีผน,นัเคืออสอิเป็รตาเซบจ้าของบุกดาขิดนี่นอมละนมลเากัสิมาปอกจ้าเนื้อขาวจุ้ยนี่จ้าเนื้อน้ำขนาดเลยดูสิ หน่าลายนี่มัวจิขายรูปเดยวต้องนะโพดลงขายรูสิบพันกีบสปใคต้องการซื้อวะบินเน่าเลยใ็นเน่าใ่เป็นเน่าเน่าหา,างขนาดเลย สาี่นวันี้ก็ได้บก็บหลายพันหน่วยไงจะมาเริ่มเหลืองขึ้นมาไม่ไห้ยาวบ่ะที่อีกว่าใั่ไะมอาจจะสกินอ่ะช่วงไข่กับปลาเลยค่ะ แม่เพิ่งจะกินน้ำตอนละเอียดว่างแม่เพิ่งจะก,กินเพราะว่าเพิ่นเป็นไข่เมื่อเช้าแล้วสองสามเมื่อเรายังก็เศร้าไปนี่ถ้ากนันไข่ต,ตึงไข่เบิดเนื้อยังแต่ละน้อยกับพ่อเพราะว่าในเป็นตัวนี้ตัดเพลินต่ำในแม่ส้วงไข่เราจะบาดแม่กินน้ำอย่างเราจะใส่เป็ี่ยนอีควน้ำตาลของกันคนเป็ี่นบาวานกินได้อันนี้อีขัคว เป็นหน ua เศกปิใตกะปิกะปังใหญ่ ต่ำมันบักต้องแซ่บแน่สิใช่ไหมบูมี่บักแข้งกับอันพักห้แงันนะต่ำมักต้องบักแข้งแซ่บแซ่บกับพักห้แหัวมอย่างต่ำต่ำแต่แส่สิงที่เามีกับเพื ก็จะให้กินประกันคืนออดิตนาบกินฮะร่อนเมื่อสวยนี่แหละร่อนตอนสวยเวลากินกับออกกหลังนะเห็นแมเห็นอันเอื้อยเป็นกาดกินแบบสดๆดเลยนะกกล้ากินแบบสดๆใสออใสอย่างกับนงบุกินแต่ว่าคันใสต่ำมีบอใสอัน ตามมาต้องแน่จริงงงน้ำตัวเองคือกันใส่กินแบบสดๆเดี๋ยวกกล้ากินกระปูเขานะจะสุกแล้วแหละหนึ่งกระปูใส่ตามมักต้องกิทอดอย่างมงในน้ำลงปล้ว ตัวน้ำโบได้หลับโบได้นอนพากันอยามองแนละ้วคิดโอดแต่บันนี้น้ำลงตาอีประมาณประมาณทิศหนึ่งน,น,น้ำอาจจะขึ้นอีกแล้วก็ได้ยามองอีแหละเป็นเทือที่สองแม่นบ่แม่อีแม่ต้องกาบตรงนู้ว่าประมาณนี้จะกทิศเอามาประมาณทิศหนึ่งทิศหนึ่งอีทิศหนึ่งอาจจะได้ยามองอีกเนาะน้ำขึ้นนะ ตตรกับมันได้เอาปีไก่ยนีก็ประมาณคลิปนึงเลยค่ะขึ้นมาหอบศแต่ว่าหอบสองนี่นะน้ำมาเฮงก็น้ำนาจจะมาหลายตั้งขนาดหอบหนึ่งเนี้ขึ้นหลายไปนั้นหอบสองรานน้อยจะได้ขนเครื่องนี้เนี่ประจัก กระปูกระสุกแล้วเย็บซีอหัวนลังเด็กอ๋อพอดีมีน้ำกระปูไหลออกเพาชิมะเย็นจะน้ำต่ำต้องกันป้าใส่บแบบนี้นเลยเนาะไม่ค่อยหอมเลยนี่เด็ดขาเด็ดแข็งลงเลยอันนี้ดอกใส่กระปูเป็นคนต่ำใส่กระปูดอ,อกบาง ซีรุ่นแล้มันไปแซ่บฮันโหนขึอนมาเลยได้นิ้ายว right. ้าหอมขักเหม ខ្ម្ម្ម ่ำกินปันนี้นี่ผักแยงกับ,บกแป้งใส่ผักแซ่บมาพีบซีเร็วๆต่หมกต้องหามเบงแบงกันกับเมร์ละกิิคนละบบอลกินน้ำกันบ่ได้เพราะว่าเมร์เป็นไข่แยกกันห่างกันสักพักมาพีบซีจะมาลองซีมคำแรกเลย ตอนซีมยวนโคบกโมวา,ากันอืมนี่แม่มบอกกับปวกอะอเซ็บเซ็บแบบไม่มีทิ่ติเลย กระปูนี่ต้งองแท่ไปเลยมันเป็นแนวแบบกระปูอ่ะน้วกระปูใหญ่อะ ฮะจะเอาอยู่ทางเนี่ยแมวกระปู่ใหญ่แต่ว่ามันเหมือนแบบเอาเนี่ยน้ำห่วยธรรมชาติเท่านั้นรนปมันกระปู่นาเลยนันจีแข็งก่อนกระปู่อันนานนกระปู่นาน,นั่นจีอันนั้นอยู่มันชิอ,อ่อนกว่านี้แล้วมันก็จะหอมลาย ตัวนี้กระซ่บมันมันเป็นคือกระปู๋ยเลี่ยงเลยมันตัวใหญ่แหงนหอืม,อมป๊าอย่างกระซ่บแัดทำไมอร่อยอย่างนี้เนี่ยใกล้ๆเลยนะมึนงนั่งตัน ไปหากระปูอยู่นามาต่ำมืองามนามือเป็นแกชิได้หลูกล้าอะไรพีซ่ซีประมาณทิศหวป้าป้า่กรแขนประมาณทิศหนานะพี่ซีอปนไบรแขนเอรบแขกระปูะเอามมอีมัม่มาขอกัะปูแม่บอนทิศหนานั่นแ่น กลูกกาอะไรบ่นเนี่ยอาจจะมีทิพนึงผววแต่ว่าขั้นว่าเรื่องซีทิปเนี่ยนะพอดีพอดีได้เดือนหนึ่ง mm. พอดีได้เดือนหนึ่ง mm. แต่ว่าแม่มาสิป,ปะป่าให้ก้าแกแล้วคนลนะหน้ะ mm. วายก้ามเหมือนไง อืมเข่าีิบหากบหองข้างกัดเลยต้องแซ่บมาเห็นว่าเข่วหากค่ะเรือ้าซีนซีนหลาย คิดว่าสิโบเบิดแน่วะ่ะคือโบต่ำเบิดต้ออเขาต่ำหน่อยเดียวว้าสมใจยากขนาดเซกระปุกมันอร่อยอย่างนี้นี่เอง ไปได้วิธีกินกก่นกนะระปู่มากไหมกิ่นขามันนะปกติห่อถิ่มเราไปเห็นในคลิปผู้เึงเป็นกิิ่นิ่นกัดมาเนี้ย้วก,กัดมาเนี่ยระดูดเลยดูดจุดมันกลับมากัดกัดแล้วมันกลับมาหากัดก็เราฟาดดูดจุดแล้วมันก็เขาเย เมื่อนี้ได้ของดีมาโซ PVC เด้อเดี๋ยวจะให้เบิง้งให้ดาวันเป็นอย่างถ่องแซบอยากมาถ่อง p ซ c เบิง้งโอ้ยหอมอันนี้เป็นซีที่เฮาหมากักเจลละแซบกับเมนดาหาันกับหมักคือกัดแล้วน้อยมากเอียงเตะบักย่างหา,างอย่างเงี้ย ดีสีตัวไอ้เบื้องสมบัติก่อนขู่เรามันโบว่ามันใหญ่นี่แปลว,ว่าตัวอันนั้นน่ะตัวที่มันมีปีกนะว่าคักละตัวตัวในน้อยบ่มีปีกนี่ทั้คักตัว องดีอยู่บ้านลาน้อยมีหลายอย่างเลยน,นี่วา้าวหลายๆเดิดตัวนี้ขนะะเกือมหอดมันสามร้อยเพราะว่ามันตัวน้อยเดียันตัวนี้จะเป็นแมงแขงเทียนตัวอ่อนเพื่อนทะเลบ่มมีปีกพอเพิ่นได้มาเพิ่นไปไลงวแล้วเพิ่นเห็นอยู่แคมทางพอเพิ่นละลายนีห่หลายว่าเพิ่นว่ะอยากไป่ก้านอยู่แต่ว่า โบก้าไปคนเดียวมันคำามื่อหน้าสิไปหาเบิงเพฟซีตอนเวนชนะิไปรอเบิรอเพอ่นมาหลายเดี๋ยวมืออื่นบางทีมืออื่นล้น้อยสิไปตอนเวนไปจอบมืองงวเลยก่ะสิไปเบิงเอามาไว,ว้ขวกินเจลขั่วแล้วก็ย่ากินละล่านี่ก็แซบด้วยกันแล้วกะเจลแซบก่อนเด็ดเจลแซบเผ็ดอ่อนนี้ สำหรับคลิปนี้ฮาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ววิบซี s <S จะไปต่ำนี่แจวแมงแคงกินแรงกว่าเด้อต่บอกต้องก็คืออิม่มไายเบิ่งคลิปนี้จบก็คืออย่าลืมไปหาบักต้องมาต่ำกินเด้อวิบซี s <S สำหรับคลิปนี้เฮาจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเพื่อนคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้เด้อขอบใจวิบซีทุกคนที่รับชมงจะจบคลิปแล้วบบกามโฆษณาสําหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหนะ้าเด้อบายบาย